ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม ราชาผู้เก่งกาจและทุกข์ใจ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาต้องการจะล่าถอย เหล่ากระบี่ที่สร้างจากร่างคนกลับเร็วกว่าสายฟ้าดังนั้นจึงเข้าถึงเขาโดยเร็ว สายตาจูเซโวจือหมองหม่นขณะใช้แขนสร้างผนึกเบื้องหน้าเมื่อผนึกปรากฏ รัศมีอันแข็งแกร่งล้อมรอบจูเซโวจือไว้ทันที กระบี่เหินได้เข้ามาถึงตัว ตูม เสียงดังสนั่นสะเทือนไปทั้งฟ้าดิน จูเซโวจือเหาะเหินกลับราวกับอุกกาบาตและไม่หยุดแม้เพียงชั่วขณะ ผนึกเบื้องหน้าเขาล่มสลาย แม้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บทว่าสีหน้าซีดเผือดและบรรยากาศความเหนือกว่าที่เขาเปล่งออกมาพลันหายไป กระบี่เหินทั้งเก้าเล่มหายวับไปเปลี่ยนกลับเป็นดวงวิญญาณ ตุ้งเทียนมองฉากเหตุการณ์ข้างหน้าและเอ่ยอย่างเจ็บปวดผนึกซูซาคุลี้ลับ ผนึกซูซาคุลี้ลับเป็นมนต์คาถาเรียนได้เฉพาะซูซาคุแต่ละรุ่นเท่านั้น มันตกทอดมาจากซูซาคุรุ่นก่อนหน้าและไม่สามารถฝึกกันเองได้ ผนึกนี้ไม่ได้คิดค้นโดยซูซาคุรุ่นแรกมันเป็นมนต์คาถาที่สมาพันธ์เซียนยกให้ ผนึกซูซาคุลี้ลับจะไม่เพิ่มระดับบ่มเพาะของผู้ใช้แต่ทว่ามันทรงพลังมาก มีวิธีใช้เพียงแค่สองแบบเท่านั้นคือโจมตีกับตั้งรับ รูปแบบโจมตีสามารถทำลายได้ทุกอย่างส่วน รูปแบบป้องกันยิ่งแข็งแกร่งกว่าทั้งค่ายกลซูซาคุตอนที่ป้องกันเพียงคนเดียวเสียอีก ไม่มีใครรู้ว่าสมาพันธ์เซียนสร้างมนต์บทนี้ขึ้นมาได้อย่างไร บนดาวเคราะห์เซียนระดับหกมีเพียงคนเดียวที่รู้วิธีใช้ นอกจากนั้นไม่มีใครสามารถใช้ได้เว้นเสียแต่เขาจะตาย แม้กระทั่งว่าซูซาคุรุ่นก่อนหน้ายังมีชีวิตอยู่เมื่อซูซาคุรุ่นปัจจุบันเรียนผนึกซูซาคุลี้ลับ ซูซาคุรุ่นก่อนจะสูญเสียพลังของผนึกทันที เล่าลือกันว่าการใช้ผนึกซูซาคุลี้ลับมีค่าใช้จ่ายบางอย่าง มีเพียงคนที่เรียนรู้ไปแล้วเท่านั้นถึงจะทราบผนึกที่จูเซโวจือเพิ่งใช้ไปคือผนึกนี้เอง ร่างคนซึ่งเกิดจากก้อนเมฆพลันแตกกระจาย สีหน้าตุ้งเทียนซีดเผือดขณะจดจ้องซูเซโวจือจากนั้นเริ่มหัวเราะ อายุขัยของข้าใกล้จะหมดลงแล้ว การเห็นโจรเฒ่าเช่นเจ้าตกอยู่ในสถานการณ์นี้ทำให้ข้าพึงพอใจมาก จูเซโวจือกำลังหอบเขาไม่ต้องการใช้ผนึกซูซาคุลี้ลับโดยเฉพาะผนึกโจมตีเว้นแต่ว่าจำเป็นต้องใช้จริงๆ เขาใช้มันเพราะว่าจำเป็นต้องทำให้ตัวเองอยู่ในภาวะที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับเผ่าละทิ้งอมตะ ตุ้งเทียนสำนักหลอมวิญญาณเคยเป็นกิ่งก้านของซูซาคุและบรรพชน เจ้าต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับบรรพชนรุ่นแรกต่อต้านเผ่าละทิ้งอมตะ ทำไมวันนี้เจ้าถึงดื้อรั้นหากเจ้าส่งธงวิญญาณมา ข้าจะช่วยเจ้าสร้างสำนักขึ้นใหม่ ช่วยเจ้ารวบรวมเหล่าศิษย์และช่วยเจ้าสร้างสำนักหลอมวิญญาณบนแคว้นตัวเองอีกครั้ง สายตาตุ้งเทียนสว่างวาบและแกล้งเผยรอยยิ้มเจ้าโจรเฒ่าจูเซโวข้ามองค์เจ้าออก เจ้ากลัวได้รับบาดเจ็บไม่เช่นนั้นคงไม่จบลงที่ความน่าอับอายเช่นนี้ สงครามกับเผ่าละทิ้งอมตะเริ่มขึ้นแล้วข้ากลัวว่าเจ้าจะไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นานนัก จูเซโวจือขมวดคิ้วและเอ่ยอย่างเยือกเย็นแม้ว่าบรรพชนสิบเอ็ดใบไม้ของเผ่าละทิ้งอมตะจะแข็งแกร่ง ข้ามีไพ่ตายซ่อนไว้อยู่แล้วเมื่อไพ่นั้นเผยออกมา เผ่าละทิ้งอมตะจะตายแน่นอนตุ้งเทียนข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเจ้าจะส่งธงวิญญาณมาได้ไหมสายตาตุ้งเทียนพลันเย็นชาเขาสูดหายใจลึกและโบกสะบัดแขนลำแสงสีม่วงทองบนผืนธงเริ่มกระพริบแต่ไม่คงที่ เจ้าโจรเฒ่าจูเซโวข้าขอเตือนให้เจ้าจากไปเสียแต่ตอนนี้และอย่าบังคับข้าให้นำวิญญาณดวงที่สี่ออกมา น้ำเสียงตุ้งเทียนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นใบหน้าจูเซโวจือเผยการเยาะเย้ยอยู่ภายในเขากำลังรอให้วิญญาณดวงที่สี่ปรากฏตัว ตามจริงแล้วที่เขาต้องการตลอดมาคือวิญญาณดวงที่สี่ซูซาคุทุกรุ่นต่างศึกษาวิญญาณดวงที่สี่เพื่อหาทางเอาชนะธงวิญญาณหนึ่งล้านดวงให้ได้ จูเซโวจือมั่นใจว่าจะชนะถึงแปดในสิบส่วนซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่เขามาในวันนี้ หลังครุ่นคิดเล็กน้อยจูเซโวจือจึงเอ่ยขึ้นมาเขาศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับพลังของวิญญาณดวงที่สี่ในบันทึกแต่ข้าไม่ได้เห็นมันด้วยตัวเอง โอกาสการยืมครั้งนี้ข้าอยากจะเห็นเสียจริงว่าวิญญาณดวงที่สี่มีความพิเศษอะไร ตุ้งเทียนกัดฟันแน่นและชี้หน้าผากตัวเองด้วยแขนซ้าย เขานำลูกบอลแสงสีทองออกมาและรีบกดมันเข้าไปในธงวิญญาณจุดสีม่วงทองบนธงวิญญาณพลันหลุดลอยออกมา โลกได้แบ่งออกเป็นห้าธาตุตามธรรมชาติและสร้างรากวิญญาณที่แตกต่างกันขึ้นมา มีหนึ่งธาตุนั่นหมายถึงเจ้าสามารถบ่มเพาะเซียนได้มีสองนั่นหมายถึงความฉลาด มีสามหมายถึงเจ้ามีพรสวรรค์มีถึงสี่หมายถึงเจ้ามีพรสวรรค์เทียมฟ้าและมีถึงห้านั่นหมายถึงความสมบูรณ์ ธาตุทั้งห้าคือโลหะพฤกษาวารีอัคคีและปฐพีหายากจะมีถึงสองธาตุสามธาตุยิ่งหายากกว่า สี่ธาตุแทบไม่เคยได้ยินและไม่เคยได้ยินว่าใครจะมีถึงห้าธาตุ วิญญาณดวงที่สี่เป็นคนที่มีถึงสามธาตุอันหายากแต่พรสวรรค์นี้ไม่ได้ประจักษ์ตอนที่เขายังมีชีวิต เขาใช้ชีวิตและตายไปตอนที่อยู่ระดับขั้นแปลงวิญญาณ แต่สำนักหลอมวิญญาณได้หลอมวิญญาณเขาด้วยกรรมวิธีพิเศษซึ่งได้เปลี่ยนเขาให้สามารถเอาชนะได้กระทั่งขั้นเทวะระดับปลาย การจับกุมวิญญาณดวงนี้จำเป็นต้องใช้ความมุ่งมั่นอย่างมาก และต้องเปิดผลึกดาวเคราะห์เซียนตอนที่อายุขัยใกล้จะหมดสิ้นบันทึกส่วนนี้แล่นผ่านศีรษะจูเซ่ไว่จือจูเซโวจือเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดวิญญาณโลหะไตรธาตุตุ้งเทียนหัวเราะเสียงแหบดวงตาหมองลงเพราะอายุขัยสุดท้ายเพิ่งถูกใช้กระตุ้นวิญญาณดวงที่สี่วิญญาณดวงที่สี่ไม่สามารถนำออกมาได้ด้วยวิธีการธรรมดา นั่นหมายความว่าผู้ใช้ต้องส่งพลังชีวิตให้เพื่อเรียกมันออกมาจากธงวิญญาณ ในจังหวะที่วิญญาณดวงที่สี่ปรากฏมันเรืองแสงสีม่วงทองพร่ามัวภายในแสงที่ส่องสว่างนั้นมีเพียงสิ่งเดียวเข็มเข็มนี้ไม่ได้ใหญ่มากมันยาวเพียงแค่หัวแม่มือเท่านั้นทว่าปลดปล่อยกลิ่นอายแข็งแกร่งห่างชั้นกว่าของกระบี่ซูซาคุเสียอีกวิญญาณโลหะไตรธาตุคือสมบัติที่สามารถเจาะทะลวงทุกอย่างและสามารถทำอันตรายได้แม้กระทั่งวิญญาณดั้งเดิม ดวงตาตุ้มเทียนส่องสว่างขึ้นและเอ่ยออกมาวิญญาณดวงที่สี่ข้า เข็มสีม่วงทองกระพริบวาบและหายวับไป สีหน้าจูเซโวจือเปลี่ยนไปขณะถอยร่นอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกันก็โบกสะบัดแขนทำให้กระบี่ซูซาคุเข้ามาป้องกันเบื้องหน้า เสียงติ้งดังขึ้นรูเท่าเข็มปรากฏบนกระบี่ซูซาคุในช่วงเวลาเดียวกันจูเซโวจือร้องคำรามพร้อมใช้นิ้วชี้ไปยังกลางอากาศ พลังปราณกระบี่พุ่งทะลักผ่านร่างกายและกดลงไปพร้อมกับปลายนิ้ว เสียงดังปังจูเซโวจือถอยไปสามก้าวแสงสีม่วงทองหายไปไร้ร่องรอยแต่จูเซโวจือรู้ว่าดวงวิญญาณที่นี่ยังอยู่รอบๆเขาเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าหนาวเหน็บวิญญาณดวงที่สี่แข็งแกร่งจริงแต่ว่าตุ้นเทียน หากเจ้าเป็นเซียนขั้นเทวะระดับต้นและใช้พลังปราณสวรรค์เกินกว่าสิ่งที่เซียนขั้นแปลงวิญญาณทำได้ เจ้าจะทำให้มันเร็วและทรงพลังกว่านี้ข้าคงต้องวิ่งหนีหากเป็นแบบนั้น แต่หากเจ้าต้องการสังหารข้าวิญญาณแค่นี้ยังไม่เร็วพอ คำพูดของจูเซโวจือมีจุดมุ่งหมายวิญญาณดวงที่สี่ที่เขาต้องการจับกุมไม่ใช่ตอนนี้ เขาต้องการให้มันอยู่ในสภาวะที่แข็งแกร่งมากกว่าที่เป็นอยู่ มีเพียงทางเดียวที่จะทำให้มันอยู่ในสภาวะทรงพลังยิ่งขึ้นได้ คือกลืนกินดวงวิญญาณจำนวนมากและวิญญาณดวงหลักกล่าวได้ว่าในแง่ความเจ้าเล่ห์แล้วตุ้นเทียนไม่อาจเปรียบได้กับจูเซโวจือ ตุ้นเทียนจ้องจูเซโวจือขณะชี้กลางอากาศและดวงวิญญาณแตกสลาย วิธีการแตกสลายประหลาดมากทุกครั้งที่ดวงแสงม่วงกระพริบวิญญาณหนึ่งดวงพลันแตกสลาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรวดเร็วมากและในไม่ช้าเหล่าดวงวิญญาณกลุ่มหนึ่งก็หายไป แสงม่วงเร็วขึ้นและเร็วขึ้นจนกระทั่งมองเห็นได้แต่เส้นสีม่วงเส้นเดียว เหล่าดวงวิญญาณนับไม่ถ้วนถูกวิญญาณดวงที่สี่ดูดซับไป ตุ้นเทียนไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องกังวลเรื่องดวงวิญญาณแล้ว สายตาจูเซโวจือส่องสว่างเขากำลังขยับไปข้างหน้าแต่ต้องถอยกลับหลังทันทีรูเท่าเข็มปรากฏบนแขนและเลือดเนื้อหลุดออกมาจากแผลนั้น ตอนนี้มีวิญญาณมากมายล่มสลายวิญญาณหลักสิบดวงถูกวิญญาณที่สี่กลืนกินความเร็วจึงพุ่งขึ้นเกินจินตนาการ หัวใจตุ้มเทียนเจ็บปวดเพราะวิญญาณของธงจำนวนหนึ่งในสามถูกวิญญาณที่สี่กลืนกินไปทันทีพร้อมกับวิญญาณหลักสิบดวง ธงวิญญาณไม่เจอความสูญเสียนี้มานานแล้วตุ้มเทียนสูดหายใจลึกและร้องตะโกน วิญญาณดวงที่สี่หยุดซะแสงสีม่วงทองหยุดกึกและจึงค่อยพุ่งเข้าหาจูเซโวจือ จูเซโวจือถอนหายใจเขาต้องการรอจนกว่าวิญญาณดวงที่สี่กลืนกินดวงวิญญาณทั้งหมดก่อนที่จะใช้วิธีที่ซูซาคุรุ่นก่อนคิดขึ้นมา เพื่อจับขังมันไว้น่าเสียดายที่ตุ้นเทียนหยุดมัน จูเซโวจือจึงไม่เอ่ยอะไรอีกไม่เช่นนั้นเจตนาของเขาคงถูกเปิดเผย จูเซโวจือถอยกลับอย่างต่อเนื่องขณะชี้ไปกลางอากาศเบื้องหน้า เสียงแตกกระจายดังขึ้นหลายชุดทำให้จูเซโวจือถอยกลับเร็วยิ่งขึ้น รอยแผลเท่ารูเข็มหลายรอยปรากฏบนร่างและโลหิตไหลออกมาจากรูเหล่านั้น ทุกครั้งที่มีหนึ่งรูปรากฏใบหน้าเขาจะเกลียดชังมากขึ้นและรัศมีอ่อนแอลง อย่างไรก็ตามโลหิตเขาเริ่มปกคลุมวิญญาณดวงที่สี่ชูเซโวจือสายตาเย็นชาพลันตบกระเป๋านำน้ำเต้าสีแดงขนาดเล็กออกมาฝ่ามือสร้างผนึกและเอ่ยขึ้นหลอม เพียงหนึ่งคำเปลวไฟสีขาวเส้นหนึ่งออกมาจากน้ำเต้าล้อมรอบพื้นที่ หนึ่งพัน ฟุตให้กลายเป็นทะเลเพลิงทันทีเปลวไฟนี้แข็งแกร่งกว่าเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งซูซาคุเสียอีกมาดูว่าวิญญาณโลหะไตรธาตุจะแข็งแกร่งกว่าน้ำเต้าเปลวเพลิงสวรรค์หรือไม่ข้าจะหลอมวิญญาณดวงที่สี่ภายในทะเลเพลิงเข็มสีม่วงทองเปลี่ยนไปเป็นสีแดง แม้ว่ามันไม่ได้ละลายแต่ทว่าโลหิตของจูเซโวจือรวมเข้ากับวิญญาณดวงที่สี่อย่างช้าๆคราวนี้วิญญาณดวงที่สี่เริ่มหมุนคว้างอย่างรวดเร็วสร้างสายลมกันโชกรุนแรงเปิดขึ้นภายในทะเลเพลิง วิญญาณหลบหนีตุ้นเทียนตะโกนเข็มม่วงทองหายวับไปและลอยเข้าหาจูเซโวจือ ดวงตาจูเซโวจือสว่างขึ้นใบหน้าปรากฏร่องรอยความสุขและหัวเราะ ตุ้นเทียนเมื่อเจ้าไม่ต้องการส่งธงวิญญาณมาข้าจะไม่เซาซีแต่จะขอดวงวิญญาณนี้ไปเลยแล้วกันจูเซโวจือตบกระเป๋าและนำก้อนโคลนสีดำออกมาเขาพ่นโลหิตไปบนก้อนโคลนและควันสีดำเส้นหนึ่งพวยพุ่งขึ้น ฝ่ามือจูเซ่ไว้จือชี้นำควันสีดำให้สร้างเป็นรูปร่างประหลาด ข้าขอใช้สถานะซูซาคุคนปัจจุบันและยกอายุขัยจำนวนเก้าในสิบส่วนเพื่อเปิดผลึกดาวเคราะห์เซียน ข้าต้องการใช้เขตแดนหยุดที่สมาพันธ์เซียนให้เราเป็นของขวัญ ฝ่ามือชี้ไปที่สัญลักษณ์นั้นและมันลอยออกไปอย่างรวดเร็วและหายวับไปเบื้องหน้าจูเซโวจือสามฟุต คราวนี้ทุกสิ่งภายในระยะหนึ่งพันฟุตหยุดชะงัก จังหวะที่สัญลักษณ์หายวับไปมีแสงกระพริบสีม่วงทองหนึ่งครั้งและเข็มม่วงทองหายไปด้วย จูเซโวจือยื่นมือออกไปและคว้าวิญญาณดวงที่สี่ตอนนี้เวลาเริ่มเคลื่อนไหวอีกครา จูเซโวจือก้าวไปข้างหน้าใบหน้าเผยท่าทางดุร้ายและยื่นมือเข้าหาตุ้นเทียน ตุ้นเทียนหัวเราะเขาหันกลับมามองถ้ำที่ถูกเปลวไฟทำลายไปและหลับตา แต่ขณะที่จูเซโวจือยื่นมือออกไปเสียงหัวเราะมืดดำออกมาจากตำแหน่งที่หวังหลินเคยอยู่ข้างใน จงไปซะ สีหน้าจูเซโวจือเปลี่ยนไปเขาสัมผัสความเจ็บปวดออกมาจากวิญญาณดั้งเดิม และรู้สึกกลัวแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนหลังจากกลายเป็นซูซาคุ ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ซือถูหนาน คลื่นฝูงชนของเผ่าละทิ้งอมตะได้รวบรวมอยู่ภายในก้อนเมฆดำไร้ที่สิ้นสุดบนฝั่งทิศตะวันออกของทวีปซูซาคุ ใจกลางก้อนเมฆเป็นสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะนั่งอยู่มากมาย พวกเขาทั้งหมดต่างบริกรรมคาถาด้วยความพร้อมเพรียงกันราวกับสวดมนต์ พลังอันแข็งแกร่งของรอยสักแต่ละคนเคลื่อนออกจากร่างกายและลอยขึ้นไปกลางอากาศ รอยสักอันแข็งแกร่งพุ่งขึ้นสู่อากาศอย่างรวดเร็ว ทุกสองชั่วโมงสมาชิกเหล่านี้จะใช้พลังรอยสักในร่างกายจนหมด และอีกกลุ่มหนึ่งสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเพื่อให้ร่ายบทสวดต่อไป กระบวนการนี้กระทำมาหลายเดือนในวันนี้ชายกลางคนสวมชุดคลุมสีเทาผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาไม่มีรอยสักบนร่างกายทว่ามีใบไม้สีม่วงบนแก้มซ้ายซึ่งเรืองแสงสีม่วงออกมา เขายืนจดจ้องสมาชิกเผ่าจำนวนมากที่อยู่ตรงกลางและเผยใบหน้าขบคิด เบื้องหลังเขาเป็นชายชราติดตามอยู่สามคนกลิ่นไอที่ทั้งสามปลดปล่อยออกมานั้น เป็นเหมือนกับชายชราแปดใบไม้ที่ไล่ตามหวังหลินก่อนหน้านี้ไม่มีผิดเพี้ยน หนึ่งในชายชราเอ่ยขึ้นด้วยความเคารพบรรพชนรุ่นห้าถึงเวลาแล้วบรรพชนรุ่นสี่ได้กระตุ้นมันบนต้นไม้บรรพชนไปแล้ว ชายกลางคนพยักหน้าและเอ่ยขึ้นต้นไม้บรรพชนถูกหล่อเลี้ยงเพราะบรรพชนโบราณละทิ้งชีวิต ใช้ร่างตัวเองเพื่อทำลายผนึกห้ากระบี่คราวนี้เราไม่อาจล้มเหลวได้อีก ต้นไม้บรรพชนตัวแทนทั้งสี่ต้นได้ล้อมรอบทวีปซูซาคุแล้วคราวนี้ทวีปซูซาคุจะต้องถูกทำลาย สายตาชายชราเผยความตื่นเต้นแต่หายวับไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับกล่าวขึ้น บรรพชนรุ่นห้าเรื่องบรรพชนที่สองชายกลางคนขมวดคิ้วพลางกล่าวอย่าก่อกวนเขาเขาอยู่ในแคว้นซูซาคุมานานมากและคิดแตกต่างจากเรา หากเขาไม่ยอมลุกขึ้นมาต่อสู้เราคงกวาดล้างแคว้นซูซาคุได้ในการรบเมื่อไม่กี่ปีก่อนแล้ว ข้าแค่ไม่เชื่อว่าผลึกดาวเซียนที่แคว้นซูซาคุถือครองไว้จะมีพลังตามที่กล่าวอ้าง ชายชราพยักหน้าและไม่ตอบสิ่งใด คนของสำนักซากศพอยู่ที่นี่ชายกลางคนมองออกไปไกล โลงศพขนาดใหญ่ปลายขอบทิศตะวันตกขอทวีปซูซาคุกำลังเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว บนยอดโลงศพมีคนนั่งอยู่สามคนทั้งสามคนต่างผมสีขาวโพลน นอกจากคนตรงกลางที่อยู่ขั้นแปลงวิญญาณระดับต้นอีกสองคนเป็นขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย ทั้งสามคนนั่งอยู่บนโลงศพซึ่งเคลื่อนไหวได้รวดเร็วมากในพริบตาเดียวพวกเขามาถึงเบื้องหน้าก้อนเมฆดำสัญลักษณ์รอยสักในก้อนเมฆกระพริบว่าเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเข้ามา ชายชราขั้นแปลงวิญญาณระดับต้นจากสำนักซากศพเอ่ยขึ้น ข้าเป็นผู้อาวุโสของสำนักซากศพบนดาวซูซาคุและอีกสองคนด้านหลังข้าเป็นคนของสำนักซากศพ ข้าขอให้เผ่าละทิ้งอมตะเปิดค่ายกลรอยสักด้วย รอยสักภายในก้อนเมฆดำกระพริบอีกครั้งและอุโมงค์ปรากฏขึ้น โลงศพยักษ์จากสำนักซากศพลอยเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว โลงศพหยุดลงใจกลางก้อนเมฆดำผู้อาวุโสขั้นแปลงวิญญาณระดับต้นจากสำนักซากศพกระโดดลงมา เบื้องหน้าเขาเป็นชายกลางคนและชาแมนแปดใบไม้ทั้งสาม ชายกลางคนเอ่ยด้วยความสงบผู้อาวุโสซือหมาข้ากำลังรอคอยท่านอยู่ ผู้อาวุโสสำนักซากศพหัวเราะข้ามาสายเพราะเผชิญปัญหาระหว่างทาง นอกจากการส่งซากศพแล้วข้ามาที่นี่เพื่อส่งข่าวให้ท่านอีกสักเล็กน้อย ชายกลางคนมองผู้อาวุโสด้วยสายตาเยือกเย็นพร้อมกับรอฟังข่าว ดวงตาผู้อาวุโสสว่างวาบจูเซโวจื่อเข้าไปสำนักหลอมวิญญาณ และต่อสู้กับตุ้งเทียนเพื่อขโมยธงวิญญาณหนึ่งล้านดวง ชายกลางคนมีสีหน้าเช่นเดิมจากนั้นยิ้มขึ้นผลเป็นเช่นไร ผู้อาวุโสสำนักซากศพหัวเราะขึ้นนั่นข้าก็ไม่รู้แต่จากความเข้าใจของข้าในตัวซูซาคุคนปัจจุบันหากเขาเข้าไปนั่นต้องมีความมั่นใจอย่างน้อยแปดในสิบส่วน เผ่าละทิ้งอมตะของท่านต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง สีหน้าชายกลางคนยังไม่เปลี่ยนแปลงเขากำลังจะเอ่ยขึ้นทว่าใบหน้าเปลี่ยนไปทันทีเขามองไปทางแคว้นพิลูซึ่งอยู่ทางทิศเหนือสุดเขตทวีปซูซาคุ จากตรงนั้นเขาพลันรู้สึกถึงกลิ่นอายที่อาจสร้างปัญหาให้เขาได้ จูเซโวจือลืมเลือนความเจ็บปวดจากวิญญาณดั้งเดิมตอนนี้เขารู้สึกหวาดกลัวซึ่งเป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่พบกับซูซาคุรุ่นก่อนหน้า เขารีบสงบจิตใจตัวเองอย่างรวดเร็วและถามขึ้นนายเหนือหัวท่านเป็นใคร ลำแสงสีรุ้งกระพริบว่าปรากฏเป็นหวังลินเขาลอยตัวกลางอากาศ เส้นผมปลิวไสวโดยไร้แรงลมแต่กลับปลดปล่อยกลิ่นอายลี้ลับแข็งแกร่ง ร่างกายเปล่งประกายรัศมีสีฟ้ากลิ่นอายเยือกเย็นนั้นสามารถแช่แข็งได้ทุกอย่างในโลก ตอนนี้หวังลินเปลือยเปล่าโดยสิ้นเชิงร่างโปร่งแสงและส่องประกาย ดวงตาไม่แจ่มชัดแต่เต็มไปด้วยรัศมีชั่วร้ายดวงตาเฉียนเฟิงเต็มไปด้วยความชั่วร้ายเช่นกันแต่เมื่อเปรียบเทียบกับของหวังหลินมันราวกับกองไฟที่เผชิญกับดวงอาทิตย์ หลินอายชั่วร้ายภายในสายตาหวังหลินอธิบายได้เพียงคำเดียวเท่านั้นอหังการ เย่อหยิ่งอวดดีและเห็นทุกสิ่งในโลกอยู่ใต้ฝ่าเท้าไม่มีใครในโลกสามารถเปรียบเทียบกับเขาได้ เขามองจูเซโวจืออย่างลวกๆสายตาที่จ้องมองนั้นสว่างไสวมากกว่าสายฟ้าหลายเท่า ร่างจูเซโวจือสันเทาตอนนี้เขารู้สึกเหมือนตนเองกลับไปอยู่ในอดีตจริงๆ เขารู้สึกหวาดกลัวเช่นเดียวกับตอนที่เผชิญหน้ากับซูซาคุรุ่นก่อน เขาถอยตัวกลับรวดเร็วและเป็นครั้งแรกที่เม็ดเหงื่อเย็นเฉียบผุดออกมาจากหน้าผากหลังจากไม่ได้ออกมานาน เจ้าเจ้าคือหวังลินไม่สิท่านไม่ใช่หวังลินนายเหนือหัวท่านเป็นใครกัน จูเซโวจือสูดหายใจลึกและซ่อนความกลัวในสายตาเอาไว้ ข้าต้องถามเจ้าว่าเป็นซูซาคุรุ่นอะไรประโยคที่เต็มไปด้วยความถือดีพลันออกมาจากปากหวังลิน น้ำเสียงของเขาให้ความรู้สึกว่าเจ้าต้องตอบคำถามนี้ ตุ้งเทียนจ้องฉากเบื้องหน้าตอนที่เขามองหวังลินเขาสัมผัสกลิ่นอายที่ไม่คุ้นเคย เวลาที่เขาอยู่กับหวังลินไม่ได้ถือว่าสั้นดังนั้นจึงบอกได้ทันทีว่าคนผู้นี้ไม่ใช่หวังลิน ไม่มีทางใดที่หวังลินจะมีความกดดันแบบนี้เป็นความกดดันที่ข้าเหนือกว่าทุกคน ความกดดันและความหยิ่งยโสรูปแบบนี้สามารถพบได้เฉพาะอสูรเท่าที่บ่มเพาะมานานหลายปีจนนับไม่ได้ ชูเซโวจือไม่ต้องการตอบแต่กลับเอ่ยขึ้นโดยไม่ตั้งใจซูซาคุรุ่นที่สิบสี่ หวังลินขบคิดเล็กน้อยก่อนจะมองจูเซโวจือด้วยสายตาเย็นชาและเอ่ยขึ้นในนามของเย่หวูโย ข้าจะไม่สังหารเจ้าตอนนี้จงไปซะเย่หวูโยตุ้งเทียนตกตะลึงเขาไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน แต่ว่าหลังจูเซโวจือได้ยินชื่อนี้สีหน้าพลันเปลี่ยนไปอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาถอยกลับมากกว่าเดิมโดยเร็วและความกลัวในใจเขาปิดไว้ไม่มิด ดังนั้นจึงแสดงออกทางสีหน้าท่านจูเซโวจือสูดหายใจอันหนาวเหน็บและร่างกายสั่นสะท้านราวกับถูกสายฟ้าเข้าแทรก สายตาที่มองหวังลินไม่ได้เต็มไปด้วยความตกใจเท่านั้นมันยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวฝังลึก เย่หวูโยคือชื่อที่ซูซาคุทุกรุ่นจะรู้จักนอกจากนั้นไม่มีใครทราบนามนี้แม้แต่เหล่าบรรพชนในสำนักของทวีปซูซาคุ ซึ่งพวกเขารู้จักแต่คนชื่อซูซาคุเท่านั้นเย่หวูโยเป็นชื่อจริงของซูซาคุรุ่นแรกขณะที่จูเซโวจือจ้องมองรัศมีสีฟ้ารอบร่างหวังลิน เขานึกถึงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของซูซาคุจนกระทั่งจดจำตัวตนของคนผู้หนึ่งได้ คราวนี้ความหวาดกลัวในแววตายิ่งลึกล้ำกว่าเดิมเขาคำนับฝ่ามือต่อหวังหลินโดยไม่ลังเลและเอ่ยขึ้นว่า ขอคำนับท่านบรรพชนผู้น้อยจะจากไปเสียตอนนี้ สิ้นคำเขารีบล่าถอยอย่างรวดเร็ว ตุ้งเทียนมีแววตาสว่างขึ้นและร้องตะโกนทิ้งวิญญาณดวงที่สี่ไว้ จูเซโวจือหยุดชะงักสายตาเผยออกมาว่ากำลังตัดสินใจและจากนั้นหันกลับมามองหวังลิน สายตาหวังลินเผยร่องรอยแห่งอดีตและเอ่ยขึ้นตอนนั้นข้าก็เป็นหนี้เย่หวูโย ช่างเถอะเมื่อเจ้ากำลังใช้ต่อสู้กับเผ่าและทิ้งอมตะข้าจะให้เจ้ายืมเป็นเวลาสามปีสามปีนับตั้งแต่นี้เจ้าจะต้องคืนมันให้ข้า ตุ้งเทียนตื่นตระหนกและกำลังจะเอ่ยขึ้นมาทว่าหวังลินหันมามองเขาตุ้งเทียนสบตากลับมาแต่ที่เห็นไม่ใช่หวังลิน กลับเป็นกลิ่นอายไม่คุ้นเคยราวกับกำลังจะบอกว่าข้าจะสังหารเจ้าถ้าเจ้าพูดออกมา และเขารู้ว่าคนผู้นี้สังหารโดยไม่ลังเลแน่นอน จิตใจตุ้งเทียนสั่นเทาและไม่กล้าเอ่ยขึ้นมาอีกจูเซโวจือถอนหายใจโล่งอกหากคนผู้นี้ต้องการวิญญาณดวงที่สี่คืนกลับไปไม่ว่าอย่างไรเขาอาจจะต้องสู้กันแต่จากที่ได้ยินเกี่ยวกับเขาจูเซโวจือขาดแม้กระทั่งความมั่นใจ จูเซโวจือคำนับฝ่ามือและกำลังจะจากไป แต่สายตาหวังหลินกระพริบเผยความจองหองและเอ่ยขึ้น เมื่อเจ้าคาดเดาตัวตนของข้าแล้วเช่นนั้นเจ้าก็คงรู้กฎของข้าดี เจ้าจะจากไปเช่นนี้หรือ จูเซโวจือขบคิดเล็กน้อยและยกแขนขวาขึ้น เขาใช้แขนซ้ายตวัดและตัดสองนิ้วจากแขนข้างขวาออก เรื่องนี้เป็นความผิดพลาดของผู้น้อยสองนิ้วนับว่าเพียงพอไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ